สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่กบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กบก็มีสูตรเส้นบะหมี่ไข่เหนียวเหนียวนุ่มๆแบบนี้มาฝากอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตามแม่กบไปดูเลยค่ะ ว่าสัดส่วนมีอะไรบ้าง แล้ววิธีการทำทำอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือค่ะ ไข่นะคะ ไข่ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่กระมังเลยนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด แล้วก็เกลือนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ส้อมหรือตะกร้อคนให้เขาเข้ากันหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ทำหลุมตรงกลางไว้เลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ทำหลุมเสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะ แล้วก็แม่กบจะใส่น้ำนะคะ ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็นวดค่ะ สำหรับตัวน้ำนะคะ ไม่แนะนำให้เทลงไปทีเดียวนะคะ เพราะบางทีอาจจะทำให้แป้งแฉะได้นะคะ ค่อยๆเติมเข้าไปค่ะ ถ้าเกิดแป้งแห้งนะคะ ก็ค่อยๆทยอยเติมนะคะ อย่าเติมเยอะนะคะ จะสังเกตได้ว่าแป้งเขาจะไม่ติดมือเนาะ ถ้าเกิดนวดไปสักแป๊บนะคะ มันจะเริ่มนิ่มนะคะ ตัวแป้ง ถ้าเกิดแป้งมันยังมีแป้งเป็นร่วงๆอยู่เป็นแห้งๆนะคะ เหยาะ เหยาะนิดๆนะคะ เหยาะนิดๆ อย่า อย่าเทเยอะ แล้วก็นวดค่ะ ให้เขาเนียนมือนะคะ แม่กบก็จะมานวดแบบนี้นะคะ ใช้เวลานวดประมาณสัก ห้าถึงแปด นาทีค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าเราทำเส้นบะหมี่ไม่จำเป็นต้องนวดเหมือนแป้ง เอ่อ ขนมปังเนาะ เพราะเดี๋ยวเราต้องมารีดค่ะ นวดได้ที่นะคะ แป้งเขาก็จะเด้งตามมือเรามาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็แรปค่ะ แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ แม่กบก็จะมารีดนะคะ รีดแล้วก็ตัดเป็นเส้นบะหมี่เนาะ แม่กบก็จะใช้เครื่องรีดนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดแบ่งนะคะ ก่อนจะรีดนะคะ แม่กบก็จะโรยนวลด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ แม่กบก็แบ่งได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใช้ที่คึงๆเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ปรับ เครื่องรีดตรงเบอร์เจ็ดก่อนนะคะ เพราะว่าไปเบอร์เล็กเลยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องปรับ แม่กบจะปรับสามระดับนะคะ รีดที่เบอร์เจ็ดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอามาพับนะคะ พับ ทำแบบนี้นะคะ ที่เบอร์เจ็ดประมาณสามรอบถึงสี่รอบก่อนนะคะ ให้เขาแป้งเขา นุ่มขึ้นนะคะ เพื่อความนุ่มจากนั้นแล้วก็จะปรับไปที่เบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้านะคะ รีดไปประมาณ สองสาม รอบนะคะ จากนั้นเราก็จะ แม่กบก็จะ ปรับไปที่เบอร์สามนะคะ เบอร์สามก็คือเบอร์สุดท้าย แม่กบก็จะรีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจในความยาวของเขา แป้งสูตรนี้นะคะ เขาจะยืดหยุ่นมากนะคะ สังเกตจากที่แม่กบจับนะคะ เขาจะไม่ขาดด้วยละค่ะ ยืดด้วย ทีนี้เรามาตัดเส้นกันนะคะ ตัดเส้น ถ้าสำหรับเพื่อนๆไม่มีเครื่องนะคะ ก็รีดมือแล้วก็ใช้ใบมีดตัดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วแม่กบก็จะไปคลุกนวลนะคะ เพราะว่าทำเลยกินเลยนะคะ ก็จะไม่ต้องเอาไปแขวนผึ่งเนาะ คลุกแป้ง คลุกแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ แล้วก็จับก้อนเขาไว้นะคะ เรียงเรียงใส่ถาดไว้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่กบขอ ไป ทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนลวกเส้นกันนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้แม่กบก็ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เส้นแบบนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปลวกกันเลยค่ะ ค่ะแม่กบก็ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ก่อนจะลวกนะคะแม่กบเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ เส้นบะหมี่ที่เราทำไว้เนาะ เอาล้างเอาแป้งนวลออกก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นน่ะน้ำที่เราลวกมันก็จะเป็นขุ่นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งแป้งข้าวโพดเนาะ จะทำให้ให้เป็นเอ่อเป็นเมือกๆอย่างนี้เนาะ เราล้างออกไปก่อนแล้วก็มาลวกแบบนี้นะคะ ค่ะดูใกล้ๆกันนะคะ เส้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองมาจากไข่นะคะ ไม่ได้เติมสีเลยนะคะ ใช้สีจากไข่ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้รับรองเลยนะคะว่าเหนียวนุ่มแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่กบด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปทำบะหมี่หมูหมูสับทานก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ